นะ
นี่เด้พระอาจารย์
เฮ็ดเพอคุณครู
เยอะอันมาเข้าเฮ็ดบางข้าวหลามทำสามบางผู้อื่นเช้าเนี่ยเผาบางข้าวหลามซะก่อน
มา บังข้าวหลาม เออถ้ากินบังข้าวหลามเดียวเด้อ
ครับ
บางเบิ่งใหญ่เพื่อละกินหมด
ผู้อื่นบางข้าวหลาม เผาบางข้าวหลามแล้วก็ ถวาย
พุ่นน่ะเข้า
ถวายพระอาหารตอนเช้าก่อน
<laughs> เอา คือมีเอาเสื้อบางมันสะก้อนเขาน่ะแล้วจังเทออกมันจังมีเลอ
มันหูจักบอกปลาข้าวหลาม
เออมันจังอะนะ ตอนนี้ก็อยู่
แต่ละกอกเฮากอกมันได้ไหม
ถ้ำพระนะเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง
มันกอกเฮาเฮา
โพเพฟ้ากำลังเยอะตกเป็นอย่างนี้ยังจะตกดินนะนี่นานาทำ มาปีกวีเบก เสาโกยพร้อม คุณครูพร้อมเนี่ยเสาโกยเสาโกย น่ะ สิ่งน้อยมีมามาอันเดียวสองสามกลับมากำลังเอ็ดบังข้าวหลามกรอบเนาะนะ กับฮุบกับฮุบเสือแท้
กอก
กอกล่องมันจะก่อนนะเพราะว่ามันจะรู้จักว่ามันน้อยมันหลาย มื้ออื่นยังจีบังข้าวหลาม แซ่บๆกินหินอยู่ภู